มาต่อกันที่สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยพอใจผลงานของนักกีฬาทีมชาติในศึกชิงแชมป์เอเชียโดยเฉพาะน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจเจ้าของเหรียญทองในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงติดตามรายงานได้จากคุณจำรักนุนรอดรายงานจากประเทศฟิลิปปินส์ครับ
ทีมเทควันโดไทยในประเภทคิวรุกิหรือต่อสู้ ประเดิมคว้า 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงินกับอีก 2 เหรียญทองแดง โดยได้เหรียญทองจากเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง ซึ่งเธอทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันอันดับโลกของเธออยู่อันดับ 2 เป็นรองเพียงหูจิงหยูแชมป์โอลิมปิกเกม 2 สมัยชาวจีน สำหรับชัยชนะในรายการชิงแชมป์เอเชีย พานิพักษ์บอกว่าเธอดีใจที่ประสบความสำเร็จปิดท้ายก่อนที่สมาคมเทควันโดจะประกาศรายชื่อไปโอลิมปิกเกม โดยเธอหวังว่าจะถูกเลือกให้ไปแข่งขันโอลิมปิกเกมที่บราซิล
ก็อยากไปโอลิมปิกค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ประกาศชื่อกลับไปก็ต้องรอลุ้นว่าจะได้ไปไหมคะ
ต้องพัฒนาอะไรครับ
ก็ยังขาดเรื่องความแข็งแรงค่ะ เพราะว่าเตะยัง power ยังไม่ขึ้นค่ะ โดนที่เกาะแต่ว่า power ไม่ถึงใช่ อีกเยอะเลยค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อแบบว่าไม่แข็งแรงต้องเล่นเวทเยอะขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ตอนนี้มั่นใจหรือยัง
ก็มั่นใจค่ะ แต่ว่าต้องรอดูทางผู้ใหญ่แล้วก็สมาคมว่าจะพิจารณายังไง
ด้านนายกสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยค่อนข้างพอใจกับผลงานที่ออกมา แม้ว่าจะพลาดเหรียญทองไปถึง 2 เหรียญแต่ก็ชื่นชมหัวจิตหัวใจของนักกีฬาไทยที่พยายามสู้กับชาติคู่แข่งอย่างเต็มที่
ภูมิใจในนักกีฬาผมมากนะฮะทุกคนเล่นเต็มที่แสดงสปิริตเล่นดีทุกคนครับแล้วเวลามีอย่างที่แพ้ก็แพ้คะแนนเดียวนะคือคะแนนเดียวเนี่ยมันจะไปทางไหนก็ได้นะฮะแพ้ในรอบสุดท้ายนะครับ เล็กเองก็เล่นจนสุดท้ายเขาเจ็บหลังนะฮะอันนี้ก็เห็นใจนะครับก็ยังต้องเรียนว่า ผมภูมิใจมากนะสำหรับนักกีฬาที่ได้แสดงฝีมือ ได้เต็มที่ขนาดนี้นะครับ
จบการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียวันแรกครับทีมเทควันโดไทยคว้ามาได้ 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงินกับอีก 2 เหรียญทองแดงครับโดยในวันนี้นั้นทีมเทควันโดไทยจะมีลุ้นเหรียญอีก 3 รุ่นด้วยกันจับลักล้วนรอด ThaiPBS รายงานจากประเทศฟิลิปปินส์ครับ